สภาวะ overfeeding อย่างที่แม่โบพูดไปใช่ไหมคุณแม่คะคือน้องอะค่ะจะกินนมเยอะเกินกินนมถี่นะคะเนาะแล้วก็จะมีการที่แบบพุงกางหลามอยู่ตลอดเวลาน้ำหนักตัวก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเกินนะคะเนาะเกินกว่าเดือนละ1กิโลกรัมทีเนี้ยเวลาที่ลูกของเรานะคะมีอาการอ้วกแหวะนะคะวิธีการปฐมพยาบาล ถ้าสมมติว่าเราหาเจอว่าลูกค่ะอ้วกแหวะอยู่และเห็นต่อหน้าต่อตาเราก็จะต้องมีการที่จับน้องตะแคงหน้า หรือว่าน้องอะค่ะจับตะแคงแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้น้องนะคะ สูดสำลักเอานมนะคะเข้าไปในปอดนะคะหรือว่าหลอดลมของน้องนะคะเนาะแหวะนมออกมานะคะเราก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะผิวหนังตรงบริเวณนั้นนะคะด้วยผ้าเปียกน้ำเกลือ Tinynose นะคะเพราะว่าเช็ดทำความสะอาดได้ทั่วทั้งร่างกายลูก ถ้าสมมุติว่าเป็นสีม่วงนะคะ ก็จะมีกลิ่นนะคะองุ่นนะคะเนาะหอมละมุนนะคะเนาะสามารถเช็ดหน้าลูกได้ ถ้าเป็นสีม่วงสามารถใช้ได้กับลูกน้อยที่อายุตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป แต่ถ้าสมมติว่าน้องเป็นทารก baby เลยก็ใช้เป็นสูตรสีขาวนะคะ สูตรที่ไม่มีกลิ่น เช็ดนะคะเนาะรอบปากของน้องนะคะ อย่างเบามือซับอย่างเบามือนะคะเนาะออกด้วยผ้าเปียกน้ำเกลือ Tinynose นะคะเนาะด้วยผ้าเปียกน้ำเกลือ Tinynose เองนะคะ จะเป็นน้ำเกลือใกล้เคียงกับน้ำหล่อเลี้ยงในเซลล์ร่างกายคน เช็ดหน้าได้ เช็ดคอน้องได้ เช็ดแขนขาอวัยวะเพศของน้องได้นะคะ ไม่ระคายเคือง ไม่แสบผิวนะคะ สามารถเช็ดได้ทั้งร่างกายของลูกเองผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ ดังนั้นลูกๆนะคะ ที่เป็นทารกแรกเกิดก็คือสามารถใช้ได้เป็นสูตรสีขาวนะ แล้วก็เนื้อผ้านุ่มนะคะเนาะชุ่มชื่นเช็ดนะคะเนาะทำความสะอาดนะคะ เช็ดสิ่งคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะคะออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ใหญ่เช็ดสะใจมากเลยค่ะ คุณแม่ขานะคะดูแลเช็ดทำความสะอาดผิวลูกน้อยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะทำให้ผิวของลูกน้อยส่วนนั้นนะคะ มีความแห้งไม่ต้องกังวลใจเพราะเปียกน้ำเกลือนะคะ มีสารสกัดนะคะจากอะโวคาโดเช็ดแล้วนะคะคืนชุ่มชื้นให้กับผิวลูกนะคะ ดังนั้นก็เลือกใช้ผ้าเปียกน้ำเกลือ Tinynose ได้นะคะไม่แสบผิวไม่มีสีไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีที่จะกระตุ้นให้ลูกของคุณแม่แพ้ คือคิดถึงผ้าเปียกนะคะ ก็จะต้องคิดถึงผ้าเปียกน้ำเกลือ Tinynose ค่ะคุณแม่ค่ะมี2สูตรนะคะ2ขนาดด้วยกันเป็นสีขาวนะคะก็จะเหมาะสำหรับลูกๆนะคะ ที่ตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิดนะคะ เช็ดหน้าได้เช็ดตัวได้ ถ้าเป็นสูตรสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นองุ่นหอมละมุนนะคะคุณแม่คะใช้ได้กับลูกๆนะคะ ที่อยู่ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ มีทั้งไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กนะคะ เลือกใช้ได้อย่างเหมาะสมเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าผ้าเปียกน้ำเกลือนะคะ มีติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนและได้ใช้เยอะด้วยนะคะ